สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้มาเดินป่าออกกำลังกายค่ะ ป่าหน้าแล้งค่ะ แห้งแล้งทีเดียวฝนไม่ตกเลยค่ะ ช่วงนี้ เมื่อ2อาทิตย์ก่อนมาเดินที่นี่ค่ะ แล้วเจอต้นถั่ววอลนัทอยู่ต้นหนึ่ง มันมีลูกดกมาก แล้วลูกมันยังเล็กอยู่เลยค่ะจะเดินไปดูอีกรอบนึงว่ามันยังอยู่ไหม เพราะว่ามันแห้งแล้งมากๆเลยฝนไม่ตก เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นั่นไงเจอแล้วต้นถั่ววอลนัทอยู่ตรงนั้นค่ะ มาถูกทางด้วย นี่คือต้นถั่ววอลนัทค่ะทุกๆคน ใบมันเหลืองหมด เพราะว่ามันแห้งแล้งมากๆ สังเกตว่าผลมันที่เคยดกๆมันก็จะร่วงไปบ้างแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีอยู่ผลที่มันแข็งแรงต้นมันไม่สูงมากค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆว่าผลมัน เนี่ยค่ะ ผลมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เหมือนมะกอกฝรั่ง แล้วพอมันแก่จัด มันก็จะแตก แตกแล้วก็มันจะมีด้านในที่เป็น แข็งๆ ถึงเวลานั้นแล้วจะดูว่ามันจะยังเหลือให้เราได้เก็บไหม เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ทางเดินที่ มันเป็นทางเดินที่ผ่านไปผ่านมาในป่า ก็ถ้าใครเห็นก่อนก็เก็บไปกินก่อนนั่นแหละค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเกิดขึ้นในป่า มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะ ใครเห็นก่อนก็เก็บไปกินก่อน เดี๋ยวก็มาดูกันว่าถ้ามาครั้งหน้ามันจะมีให้เราเก็บหรือเปล่าเนาะ ดูจากสีของเปลือกแล้วมันก็แก่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันยังแก่ไม่จัด ถ้ามันแก่จัดมันจะแตกออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาด้านในมันไปกระเทาะกินเนื้อข้างในมัน ถั่ววอลนัท เดี๋ยวเรารอลุ้นว่ามันจะยังเหลือพอให้เราเก็บไหม เดี๋ยวจะมาเดินอีกอาทิตย์หน้าค่ะ รอดูว่าจะยังมีอีกไหมเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย